ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดในการเป็นสุดยอด pro player Toilet Tower Defense ผมจะต้อง up and down and two and three and four Titan Training Simulator ครับผม เราจะต้องออกกำลังกายครับเพื่อนๆ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดในการเป็นไททันของเรานะครับผม อันนี้เป็น map อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเป็นเหล่า Cameraman กับ Toilet ออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆ นอกจากนี้เรายังสามารถ fighting กันได้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่น เราจะต้องฟาร์มก่อนโดยการกดออกกำลังกายแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากกดคลิกที่หน้าจอก็สามารถ auto ตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมเขาก็จะออกกำลังกายแล้วค่าพลังตรงนี้ของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมยิ่งเพิ่มสูงมากเท่าไหร่ ค่าความแข็งแกร่งของเราก็จะเพิ่มแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เรายังเป็นโล่ silver อยู่เลย ใครที่ได้แชมเปี้ยนแบบนี้นะครับผมนั่นหมายความว่าคนนั้นเนี่ยมีแต้มพลังสูงที่สุดภายใน map นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีการ trade ได้ด้วย เราสามารถ trade กับเพื่อนคนอื่นๆได้นะครับผมแล้วก็มีการสุ่มไข่นะ สุ่มไข่เราก็จะได้สัตว์เลี้ยง พอได้สัตว์เลี้ยงมาปุ๊บเราก็มาใส่สัตว์เลี้ยงครับผม แล้วสัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่มค่าความแข็งแกร่งให้กับเรานั่นเองครับทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นเป็นเหมือนตัวช่วยคูณอะไรแบบนั้นนะครับผม เราจะต้องเข้ามาวงในตรงเนี้ย ถ้าเข้ามาวงในตรงนี้ใช่ปะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเพื่อนๆ มันจะคูณ 300%นะครับผม ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดใช่จริงด้วยนะครับผมคูณ 300 strength นะครับ King of War นะครับ ถ้าออกมาจาก safe zone เนี่ย เราก็สามารถจัดการกับ Toilet ได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ Toilet หายไปไหน เอ๊ะ เซิร์ฟนี้ไม่มี Toilet เซิร์ฟนี้มีแต่เหล่า Cameraman นะครับผมสามารถเปลี่ยนฝั่งได้นะปุ๊บผมจะเปลี่ยนเป็น Toilet กันละกัน เอาเป็นเจ้านี่ เจ้านี่คือแอสโตแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยศัตรูตัวฉกาจของเราไม่ใช่เหล่า Toilet แล้วนะครับ เป็นพวกแอสโตนี่ผมกลายเป็น Toilet และเพื่อนๆคอยดูนะ ผมเข้ามาตรง เจอขวานจากพี่ใหญ่สับทีเดียว dead เลย <laughs> เห็นว่าทุกคนเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ Toilet ไม่ใช่เหรอฮึบจัดการไปนี่เป็นไงล่ะทีเดียว dead ไปโอ้ยมาดิครับบวกครับเอือผมสู้เจ้า Speakerman ไม่ได้อ่ะ Titan Speakerman เขาพลังเยอะกว่านะครับผมเห็นปะ 2.98 ที 3 ทีแล้ว ผมแค่ 2 ทีเองนะครับเพื่อนๆ โอเค เราต้องค่อยๆเข้าไปแล้วก็ฮึบเอามาอุ้ยลุม โอ้โห เจอลุม Titan Speakerman กับ Titan Cameraman ลุมเรา งั้นเราเปลี่ยนฝั่งไปเป็น Cameraman เหมือนเดิม ดีแล้วนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมจะเป็น Titan Speakerman นะครับ จากนั้นไปจุดตรงกลางครับผมจะได้ฟาร์มกันแบบรวดเร็วทันใจนะ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นอีกหนึ่ง map ที่เล่นกันแบบชิวๆครับผม ถ้าเพื่อนๆทำงานอยู่หรือว่าทำการบ้านอยู่ก็สามารถ auto ทิ้งไว้แบบนี้ได้นะครับผมแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมของเราให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับมาดูนะครับ แต่ว่าบางครั้งเรากลับมาดูเนี่ย เราก็อาจจะตุยกับฐานไปแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นครับก็พยายามมาดูบ่อยๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆพอขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีให้เรา rebirth นะครับพอเรา rebirth ปุ๊บเราก็จะได้ gem มาแล้วก็ค่าพลังที่สูงขึ้นในการฟาร์มนะครับผมเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง rebirth บ่อยๆแต่ถ้าเพื่อนๆไปแบบคนเดียวแล้วก็สู้ไม่ได้เนี่ยผมแนะนำให้แบบฟาร์มแต้มให้เราเป็นแชมเปี้ยนสูงไปไกลๆก่อนแล้วก็จัดการ toilet ได้เยอะๆก่อนแล้วเราค่อย rebirth ทีเดียวแบบนี้จะดีกว่านะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราจัดการ toilet ได้เยอะๆแล้วใช่ไหมเราจะได้แต้มในการจัดการ toilet ตรงนี้เพื่อนำมาสุ่มไข่อันสุดท้ายได้นะครับผม Ripper Egg ตรงนี้เลยเพื่อนๆแต่ว่าของผมยังไม่ถึง50เลยนะเหลืออีก7ตัวเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการ toilet กันนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟนี้ไม่มี toilet เลย toilet หนีหมดแล้ว ผมแต้มนำเฮ้ยผมสลับฝั่งเป็น toilet ดีกว่าอะเป็นเจ้านี่บ้างนะครับเมื่อสักครู่เราเป็นแอสโตใช่ไหมพอสลับฝั่งมาปุ๊บแต้มยังอยู่แบบนี้ครับผมจากนั้นมาตรงกลางเลยครับแล้วก็จัดการเหล่า Titan Cameraman กับ Titan Speakerman นี่นะ ฮึบ ฮึบเอ้ย เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยครับผมจัดการไปได้เท่าไหร่เมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยไม่ตาย แกถึกเหรอ โอเคเรียบร้อยครับผมฟาร์มต่อ จัดการได้แล้วก็ฟาร์มต่อเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว Titan Speakerman ทุกคนช่วยกัน นั่นแหละ เราคนหัวส้วมจัดการไปแล้วก็ฟาร์มต่อครับผมกดสลับกันไปแบบนี้ของเราขึ้นมาให้ rebirth แล้วเมื่อกี้นี้นะครับผมแต่พอเรากดออกมันก็จะมีเครื่องหมายแบบแจ้งเตือนแบบเนี้ยเพื่อนๆนะครับเครื่องหมายตกใจนะครับเรากดปุ๊บจากนั้นกด rebirth ผม rebirth เลยไหม เพราะว่าถ้า rebirth ใครจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทนเราต้องดูแต้มก่อน ทางฝั่งเราใช่ไหมโอเคฝั่ง toilet งั้นผม rebirth ได้นะครับหายห่วงเพราะว่าอะไรถ้าเรา rebirth ไปปุ๊บแล้วคนที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งคาเมล่าแบบเนี้ยเพื่อนๆงานเข้าเลยนะแสดงว่าเพื่อนเรากด rebirth ด้วยเมื่อสักครู่ <laughs> มาแล้ว แชมเปี้ยนมาแล้วแต้มเราสู้ไม่ได้เอือทีเดียวตุยเลยนะครับเห็นไหม ขอดูแต้มหน่อยยังเหลืออีก3เหมือนเดิมนะครับแสดงว่าเมื่อกี้ผมว่าผมจัดการเจ้าพวกคาเมล่าได้ปรากฏว่ายังไม่ได้นะครับผมเจอเพื่อนลัดไป เราเข้าวงในไม่ได้อ่ะ เพราะว่า Titan Speakerman เขาคุมโซนอยู่นะครับต้องออกมาเฮ้ยมาไล่เรามาไล่เราหนีหนี หนีก่อนหนีก่อนเร็วหนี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 เข้า safe zone โอเค หนีเข้า safe zone แล้วปลอดภัยครับ วิธีที่ดีที่สุดในการฟาร์มคือการไหลตามผู้ชนะครับผมผู้ชนะอยู่ฝั่งไหนเราก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toilet หรือฝั่ง Titan Cameraman ก็ตามนะครับ ผมกดสุ่มไข่ดีกว่า เรามี 126,000 นะครับ สุ่มได้ 3 4 5 สุ่มได้ 5 ครั้งพอดีเลย งั้นผมกดสุ่มเลยนะ มีแบบน้ำยาคูณ lucky boost ไหมไม่มีใช่ไหม ไม่น่าจะมีนะครับผม โอเค งั้นกดสุ่มเลยครับเพื่อนๆ แล้วสิ่งที่ได้คือขอเป็น 1% ระดับ rare มาครับผม ไปต่อเนื่องขอ legendary 1% 1%โอ้โหระดับ rare อีกแล้วว่าโกมี่โดมินัสมาบ่อยจังเลยนะเราอ่ะพอละ ครั้งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ rare เอ้ย โอ้ Demonic Dominus ผมได้แล้วครับผม Demonic Dominus เพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้สีไม่ใช่ อ๋อ ผมได้ตัว 16% ไม่ใช่ตัว 1% เพื่อนๆ โอเค ไหนขอดูซิ คูณ 13 13.8 คูณก็ยังไม่เยอะนะครับผม อันนี้เขาแจกฟรีเนี่ยนะเป็น limited เนี่ย คูณเยอะกว่านะครับ 20 เลยอะโอ้โห อันนี้คูณ 200 คูณ 200 ใช้ Robux ซื้อ 799 Robux Inferno Blood Dragon แพงไปอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีเงินนะครับผมแพงเกินไป อันนี้ Golden Dragon 299 Robux คูณ 80 ครับ อ้าว ตอนนี้แชมเปี้ยนตกอยู่ที่เรา งั้นก็สวยเลยครับผมสลับฝั่งครับ ไป Toilet จังหวะนี้แหละ เราจะอาศัยจังหวะที่เขาเผลอนะครับผม จากนั้นเข้าไปบริเวณตรงกลาง แล้วก็กด skill มาตุ้ม วงแตก วงแตก อุ้ย โดนลุม โดนลุม สู้ สู้ครับผม สู้ เฮ้ย มันหนี <laughs> หนีไปไหน หนีไปไหน เรียบร้อย ผมเก็บมา3เมื่อสักครู่นี้ อ้าว ตามอีก ตามอีกเหรอ ตามอีกเหรอ ตามอีกเหรอเอ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย อันนี้เป็นตีธรรมดานะครับเพื่อนๆ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น skill อันนี้จะเป็นใช้หัวตีธรรมดาเห็นไหม หัวมงนะครับ โอเค เรายกกันต่อนะครับ เอาขยับมาด้านนอก หลุดจาก safe zone นั้นน่ะ หลุดจาก safe zone ก็ต้อง นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอาทำไมตีไม่ได้อ่ะ อ๋อ ด้านหลังเขาติด safe zone อยู่ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ต้องล่อเขามาบริเวณด้านหน้า เอาจะหนีไปไหน หลุดออกมาไกลแล้ว โอ้โห พี่ใหญ่มา พี่ใหญ่ Titan Cinemaman ทีเดียวตุยเลยนะครับผม เพื่อนๆผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะสามารถสุ่มไข่ได้แล้วนี่ไง Ripper Egg นะครับผม 3 2 1 ฮึบ กดมาครับ ได้อะไร โอ้โห ระดับ Epic Axolotl นะครับผม Epic ก็ยังดีนะครับ อ้าว Rebirth ด้วย โอเค 15.6x ครับผมก็ยังเป็นรองสำหรับ Limited ที่เขาแจกฟรี แต่ก็ดีกว่าเจ้า Demonic Dominus นะครับเพื่อนๆ ลูกพี่ใหญ่เรามาครับทุกคน ลูกพี่ใหญ่เราคือปูวิทครับผมดูมองไม่เห็นหน้าเลยนะครับโอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุตส่าห์สงบศึกจู่ๆก็มาไล่ทุบเราซะงั้น Titan Speakerman เอ้ยหนีหนีอีกนิดนึงอีกนิดนึง HP เกือบไม่รอดแต่ยังไหวอยู่เอ้าปุ๊บ เราเข้า safe zone แล้วเขาตีได้ไงอ่ะ อ๋อผมเข้าผิดฝั่งไปเข้าฝั่งคาเมล่า <laughs> ถ้าผม rebirth ครบ100ครับเพื่อนๆผมจะสามารถปลดล็อกทีทได้นะครับผมและที่สำคัญเลยครับเราจะปลดล็อกเจ้านี้ได้ด้วยนะครับส่วน80เอ้า80ผมจะปลดล็อกกลายร่างเป็นปูวิทได้ ผม rebirth ไปแล้ว76ครั้งนะครับอีก4ครั้งเองโอเคฟาร์มแป๊บหลังจากที่เราฟาร์มกันมาอย่างยาวนานครับผมในที่สุดเราก็จะปลดล็อกปูวิทได้แล้วครับเพื่อนๆโอเค rebirth มาครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวขอหยุด auto แป๊บนะครับไหนปูวิทอยู่ไหนเอ่ย เรากดสลับนี่ไงได้ปูวิทแล้ว3 2 1ปึ๊บปูวิทมา what อ๋อ เราจะต้องฟาร์มก่อนใช่ไหมจะต้องฟาร์มก่อนนะครับเพื่อนๆถึงจะกลายร่างเป็นปู่วิทย์ได้นะครับผมอันนี้เป็นปู่วิทย์สมัยวัยรุ่นนะเมื่อสักครู่นี้ <laughs> อันนี้คือปู่วิทย์ตอนเขาร่วมสงครามนะครับผมตอนเป็นทหารเกณฑ์อยู่นะครับโอเคเราได้เป็นปู่วิทย์แล้วนะครับแต่ว่าตัวเล็กนิดเดียวนะทำไมของเพื่อนเขาตัวใหญ่จังเลยแสดงว่าจะต้องฟาร์มไปอีกใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมตัวถึงจะใหญ่นะครับถ้าจากปู่วิทย์ก็คือเราจะต้อง299 Robux แล้วนะครับ ไม่มีฟรีแล้วโจมตีธรรมดาเป็นยังไงเอ่ยปึ๊บอ๋อโจมตีธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น skill นะทุกคนเนี่ย skill ก็จะเหมือนกับแบบเป็นพายุแบบนี้เลยพายุน้ำแข็งนะครับผมอุ๊ยมาแล้ว เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนใครอยากจะเล่นลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมและก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ